The world is a dangerous place now.
การกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ทิ้งเวลานานเกือบ หก ปีของเรื่องราววันสิ้นโลกใน Greenland สอง ฝ่าชะตาโลกาวินาศ ถือว่าเป็นแนวหนังที่คนดูหนังคิดถึงสำหรับหนังแนววันสิ้นโลกที่ถ้าหากพูดกันตามตรง ความนิยมเนี่ยมันก็เสื่อมลงเรื่อยๆตั้งแต่ปลายยุค สองพัน มาจนถึงตอนนี้ นานๆทีจะมีหนังแนววันสิ้นโลก หนังโลกแตกมาให้คนดูหนังเนี่ยบันเทิงกัน ซึ่ง Greenland เป็นหนังเอาตัวรอดวันสิ้นโลกที่เข้าฉายไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วครับ องค์ประกอบโดยรวมทำออกมาได้ดีพอสมควร ทั้งนักแสดงแม่เหล็กอย่างเจอราร์ด บัตเลอร์ ที่ต้องมารับบทเป็นหัวหน้าครอบครัวเอาชีวิตรอดจากหายนะดาวหางถล่มโลก Greenland คือเรื่องราวของจอห์น แอริสัน และเนธาน ครอบครัวที่ถูกรับเลือกจากรัฐบาล ได้โควตารอดชีวิตจากเหตุการณ์โลกแตก ให้เดินทางไปที่ศูนย์พักพิง เพื่อที่จะรักษามนุษยชาติไว้ จากเหตุการณ์ดาวหางคลาร์กพุ่งชนโลก หนังจะพาเราเดินทางเอาตัวรอดไปกับครอบครัวนี้ สำรวจโลกและสังคมมนุษย์เมื่อต้องพบกับหายนะระดับโลกแตก พวกเขาจะต้องเจอกับความโหดร้ายอะไรบ้าง รสชาติของหนังภาคแรกครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาใส่เต็มนัก เพราะว่าต้องใช้เวลากับการสำรวจจิตใจตัวละครของครอบครัวตัวเอก ในภาพรวมเลยจะเป็นการพาคนดูไป ค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพโลก เมื่อเจอกับเหตุการณ์ดาวหางพุ่งชน ไปจนถึงบังเกอร์สุดท้าย ที่เป็นความหวังเดียวของผู้คน
Everybody says that this is the new normal. For those we've lost.
ห้าปีต่อมา ครอบครัวนี้ค่อยๆเจอกับทางตัน เมื่อพวกเขาไม่สามารถอาศัยอยู่ในหลุมหลบภัยจากความโหดร้ายได้อีกต่อไป เมื่อมนุษย์ค้นพบว่าโลกภายนอกนั้นเริ่มกลับมาฟื้นตัว แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องความอันตรายของสภาพแวดล้อม จากเหตุการณ์ดาวหางอยู่ จอห์นผู้เป็นพ่อตัดสินใจพาครอบครัวออกจากบังเกอร์ ค้นหาที่อยู่ใหม่ที่ยั่งยืนกว่าเดิม เกิดเป็นการเอาตัวรอดสู้กับโลกภายนอกอันโหดร้ายอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้จะไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดจากโลกที่ล่มสลาย แต่จะเป็นการเอาตัวรอดจากโลกหลังการล่มสลายไปแล้วถึง ห้า ปี ตลอดการเดินทางของพวกเขา จึงจะเต็มไปด้วยความอันตรายที่คาดไม่ถึง
Don't look down. Hang on!
Greenland สอง Migration ฝ่าชะตาโลกาวินาศ จะยังคงได้ผู้กำกับริกโรมันวา ผู้กำกับจากหนังภาคที่แล้ว และเป็นผู้กำกับคู่บุญของนักแสดงนำอย่างเจอราร์ด บัตเลอร์ กลับมาถ่ายทอดเรื่องราวของครอบครัว ที่ต้องดิ้นรนบนโลกที่แตกสลาย ในหนังภาคที่สองนี้เองครับ พวกเขาจะใช้ทุนสร้างสูงกว่าหนังภาคแรกเกือบสองเท่า เพื่อที่จะเนรมิตโลกที่โหดร้ายขึ้นมาอย่างสมจริง พร้อมกับการถ่ายทอดการฟื้นฟูของโลก ว่าในมุมมองของเขาโลกจะกลับมาเป็นอย่างไรถ้าหากถูกทำลายมานานกว่า ห้า ปี นั่นคือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงของทิศทางตัวหนัง ว่าในตอนนี้กรีนแลนด์จะกลายเป็นหนังเอาตัวรอดหลังโลกล่มสลาย จากตัวอย่าง visual การเอาตัวรอด จึงจะเป็นภาพที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งภัยธรรมชาติแบบใหม่ที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิม สภาพภูมิอากาศที่โหดร้ายมากขึ้น นั่นยังไม่รวมกลุ่มมนุษย์ของโลกภายนอก ที่ไม่ได้เข้าพื้นที่กรีนแลนด์ในหนังภาคก่อน ตอนนี้พวกเขาจะเป็นอย่างไร เราจะได้เห็นกันในหนังภาคนี้ครับ ซึ่งผู้กำกับริกโรมันวา ก็เคยได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยว่า visual ที่เกิดขึ้นเขาได้แรงบันดาลใจจากมหากาพย์หนังดูน หนึ่งในไฮไลท์ของหนังภาคนี้คือการถ่ายทอดดินแดนเยือกแข็งของทวีปยุโรป ที่พวกตัวเอกจะต้องเดินผ่านเพื่อหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งพวกเขาก็เลือกที่จะออกกองถ่ายทำในสถานที่จริง ที่ประเทศไอร์แลนด์และสหราชอาณาจักรเพื่อให้ได้ภาพดินแดนที่กลายเป็นทุ่งน้ำแข็งของยุโรปที่สมจริงที่สุด
My dad took you aside. What did he say to you?
ในส่วนของนักแสดงก็จะยังได้เจอราร์ด บัตเลอร์ กลับมารับบทเป็นจอห์น เกรริตี้ มอริน่า แบคคาริน กลับมารับบทเป็นเอลิสัน การิตี้ แต่ที่จะเปลี่ยนไปคือตัวละครลูกเนธาน ที่จะได้นักแสดงใหม่เป็นหนุ่มวัยรุ่น โรมันกริฟฟินเดวิส เพื่อที่จะแสดงเป็นลูกชายของบ้านในวัยที่โตขึ้น
What is that? The storm?
No, that's not a storm.
หลายคนที่ได้ดูหนังภาคแรกมาแล้วชอบ คงตั้งคำถามแล้วอยากจะเห็นเรื่องราวต่อว่ามนุษยชาติจะปรับตัวอย่างไร เมื่อโลกถูกเผาเป็นหน้ากลอง ผู้คนต้องหลบซ่อนเป็นระยะเวลาที่นานถึง ห้า ปี แน่นอนว่ามนุษย์จะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มที่รัฐบาลเลือกที่จะรักษาไว้เพื่อสืบทอดมนุษยชาติต่อไป และกลุ่มมนุษย์ที่ถูกทิ้งให้เอาตัวรอดอย่างโหดร้ายตลอดเหตุการณ์โลกาวินาศ Greenland สอง Migration จะพาไปหาคำ ตอบ
But it is impossible to get you.
I promise you, I'm gonna get you to that crater.
ผ่านเหตุการณ์การเอาตัวรอดของครอบครัวธรรมดาที่ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง ออกไปเสี่ยงอันตรายเพื่อหาที่อยู่ใหม่ พวกเขาจะรอดหรือไม่ ใครที่ชอบหนังแนวเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ หนังโลกแตกโลกล่มสลาย แนะนำเป็นอย่างยิ่งครับ เปิดต้นปีด้วยหนังเดือดๆแบบนี้ต้อง Greenland สอง Migration ฝ่าชะตาโลกาวินาศ สิบห้า มกราคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ Major Cineplex
Where the world will be reborn.
ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ